วันนี้มาพบกับช่องดิว Channel นะครับ เราจะขึ้นไปบนต้นไม้กินมะม่วงสดๆนะครับ อันนี้คือ เจียวนะครับ เจียว เจียว อันถ้าแปลไม่เป็นก็ น้ำจิ้มนะครับ แปลได้ ขอตัดภาพไปอยู่บนต้นไม้แป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็ขึ้นมาอยู่บนต้นไม้นะครับ เมื่อกี้ผมพูดผิดครับ อันนี้เป็นเจียวนะครับ อันนี้เราจะมารีวิวกินกันนะครับ โอเคอะยุงขบ กินแบบอือพ่อเจ้าของสวนนี้มันไม่ให้กินนะครับ แล้วก็มากินคำเกาเลยครับ คำต้นเลย อืมทำไมมันจิ้มผู้ดังครับ จับกินเลยนะครับ อืม แข็งมากครับ ตาผมปีเลยนะครับ เห็นไหม แข็งเกิน อืม อืม น่าน่าที่พกมีดมาด้วยวะ อืม อืม แล้วก็เปลี่ยนท่า ท่านะครับ อืมยางย้อยจับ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 นะครับ เราจะกินได้ไหมเนี่ย ตากล้องกินได้ไหมครับ
ได้ได้
อันนี้ป้องกันนะครับ ป้องกัน อืม แทบจริงๆ อืม กินไหมตากล้อง
หืม
กินไหมตากล้อง
ไม่กิน
จะถ่ายอย่างเดียวเหรอ อืม มันก็เข้ามาในป่านะครับ ไม่รู้ว่าจะมีงูหรือแมลงร้ายดุๆไหมครับ อืม จับสูงนะครับเยี่ยมอ่ะ เห็นไหมเนี่ยจับสูงนะครับเมื่อกี้ไม้นี่แตง จมูกผมนะครับ ผมต้องเอาออกก่อนนะครับ รีวิวกิน เด็ดมากนะครับ เพราะเราไม่อยากกินคำเต้าเกาแล้วครับ อืม แข็งมาก ผมเราจะเปลี่ยนแก่นนะ อืม แก่นนี้เอาขว้างก่อน เอาแก่น ขอแต่ภาพแป๊บหนึ่งครับ อือหือยากลำบากจริงนะครับ กว่าจะย้ายสถานที่มา มาหามะม่วงกันนะครับ นี่ก็ยางมันครับย้อยสูงๆนะครับ อืม อืม ไม่กินก็กินคำเก้าเอาเลย ไม่เหลือก็ได้กินคำเก้าก็ได้ อืม มะม่วงนี่แข็ง ตัวน้ำพริกครับ อย่างแดงครับแซ่บมะม่วงนี่ก็มะม่วงครับ อืม แซ่บมากๆ อืม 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 ยิ่งนุ่มยิ่งเหนียวนะครับอืมปากเลอะเลย เขาเรียกว่าไม่มีวามารยาทแน่นอน ถ้าใครเห็นคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ช่องมาสิบไลค์ก็ได้นะครับ อืม เจียวผมทำมันนักเลยเนี่ย ปากเลอะ อืมอืม แซ่บครับแซ่บ นี่เราก็อยู่บนต้นไม้นะครับ ในสวนของพ่อตาครับ พ่อตาไม่ให้เด็กแล้วก็บินมากินคำคำเต้า คำเก้าก็ได้ครับ นี่ครับความสูงนะครับ สามารถตกต้น ตกต้นไม้เจ็บได้เลยนะเนี่ย อืม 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 อืม
ค้างไว้ทาเกาเริ่มเกี้ยฟังกินเดีย ดูนะครับมะม่วงครับฟังกินเตี้ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวคิงอ่ะพอกล้องเราก็เกี้ยวนะ
วันนี้กี่นาทีละ
ข้ามเกี้ย หกห้า มาหนึ่ง
นี่ครับมะม่วงครับ นี่ครับมะม่วงครับ เมื่อกี้ผมให้ตากล้องพูดนะครับเมื่อกี้ อืม ตะกล้องมสามนะครับปสี่ครับ มมสี่ สอนผมอยู่ปสี่นะครับ ถ้า อีตังเห็นนะ กดไลค์กดแชร์ได้เร็วอีบายอีเป้ย บาอาร์ตบาแบง กดไลค์กดแชร์ให้เป็นหมื่นเลยนะ เผ็ดมากมาก
ถ้ากล้องจะตกต้นไม้
งั้นก็ขอลาก่อนนะครับบ๊ายบาย เออลืมไป กดไลค์กดแชร์ขอสักสิบไลค์นะครับ กด subscribe นะครับ บ๊ายบาย